สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับคือ สิ้นปี ข้ามปี ปีใหม่ ควรปฏิบัติตัวยังไงครับ เอาแบบให้รวยเลยนะ คือใครทำได้ทุกข้อก็ดี ใครทำได้เป็นบางข้อก็ดี แล้วแต่ที่เราจะทำเอามงคลใช้ให้กับชีวิตนะครับ ให้มันผ่านพ้นปีซวยไปปีหน้าเรื่องจะมีแต่เรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิตนะครับ เอาเรื่องวันที่ 31 ธันวาก่อนนะครับ วันสิ้นปีนะครับ วันสิ้นปีต้องทำอะไรบ้างนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ช่วงนะครับ 3 ช่วง เดี๋ยวจะตัดเป็น section เลยนะครับ เอาช่วงแรกก่อนนะครับ วันที่ 31 ธันวาวันสิ้นปีใหม่นะครับวันสิ้นปีนะครับทำความสะอาดบ้านหิ้งพระ และที่สำคัญจุดที่คุณต้อง ให้ความสำคัญคือใต้หิ้งพระ ใต้หิ้งพระ ใต้ ตีจูเอียะ ใต้คำว่าใต้ตีจูเอียะเหมือนกับรอบๆนะครับ แล้วก็ใต้ศาลพระภูมิ นะครับ จุดนี้คนทำของทำคุณไสยหรือเอาสิ่งไม่ดีเนี่ยมาสะกดดวง เราต้องดูให้ดีๆนะ เราต้องดูให้ดีๆนะครับ บางคนเนี่ยเกิดมาเชื่อไหมครับ ไม่เคยดูศาลพระภูมิเลย ถูกทำคุณไสยทำของใส่อะไรเหน็บก็ไม่รู้อยู่ข้างล่าง สิ่งนี้ต้องเป๊ะนะครับ สิ่งนี้ต้องเป๊ะนะครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านทำความสะอาดหน้าบ้าน ไม่ใช่แค่ตัวในบ้านนะครับ หน้าบ้านเหมือนกัน มีเศษอิฐเศษปูนเศษเหล็ก เราไม่รู้ได้ไงว่าเหล็กเนี่ยคือเหล็กดีหรือเหล็กอาถรรพ์ เป็นเหล็กตะแลงแกงไม่ซวยแต่หาเหรอนะครับ สิ่งนี้ต้องเป๊ะ สิ่งนี้ต้องเป๊ะนะครับ ในบ้าน นอกบ้าน หน้าบ้าน อันนี้ต้องเป๊ะนะครับ อย่าให้มีสิ่งแปลกปลอม กระถางต้นไม้เนี่ย ตะปูงอมีไหม เข็มกลัดงอมีไหมกรรไกรงอมีไหม ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ โอกาสที่มาเจออาจารย์มันน้อยมากนะครับ เพราะว่าคนก็หาเยอะ เอาตามนี้นะครับสำรวจตัวเอง พอเจอสิ่งแปลกปลอมปั๊บทำไงครับ ทิชชู่ น้ำมนต์รอยพุทธบาทคู่ หยิบปุ๊บ กำไว้ ขึ้นรถ เอาไปทิ้งนู่นเลย ท้ายวัด ท้ายวัด ไปทิ้งแม่น้ำทะเลได้หมดเลยนะครับ ข้อต่อมา ห้ามมีต้นไม้มาบัง พลังชีหน้าบ้าน หน้าบ้านเฉพาะประตู เฉพาะประตูนะครับ มันต้องเป็นช่องโล่งๆนะครับ มันต้องเป็นช่องโล่งๆนะครับ คือโล่งๆไม่มีอะไรมาบังหน้าบ้านนะครับ คนค้าขายคนทำธุรกิจไม่ได้นะครับ ห้ามมีกิ่งไม้แห้ง ต้นไม้ตายซากนะครับ แล้วก็หลอดไฟที่ขาด หลอดไฟที่ขาดต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันสิ้นปีนะ ต้องเปลี่ยนตั้งแต่วันสิ้นปีนะ หลอดไฟที่ขาดเนี่ย แล้วก็ นาฬิกาที่ตายเนี่ยก็ต้องใส่ถ่านนะครับถ้ามันพังเอาไปทิ้งอย่าเก็บนะครับอัปมงคลชีวิตการเงินเราจะหยุดนิ่งจำไว้นะครับจำไว้นะครับหลอดไฟเนี่ยอันไหนขาดนะครับต้องเปลี่ยน ยิ่งคนไหนบ้านมี chandelier เนี่ย ต้องลงเลข5เลข9เลข12นะครับเลข12คืออะไรชีวิตครอบครัวสุขสมบูรณ์นะครับคือชีวิตราบรื่นไม่ทะเลาะไม่อะไรกันนะครับหลอดไฟ12ดวงอย่างบ้านอาจารย์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับส่วนตรงมุมชื่อเสียงเนี่ยอาจารย์ก็จะ5เพราะว่าอาจารย์อยากให้ธุรกิจค้าขายของอาจารย์มีชื่อเสียงอาจารย์ก็จะเติมด้วยเลข5นี่แค่หลอดไฟ chandelier นี่สำคัญมากสำคัญมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ ในวันส่งท้ายปีเก่านั่นคือ การพรมน้ำมนต์ทั้งบ้านจากด้านบนลงด้านล่างจากด้านล่างออกไปนอกบ้านจากนอกบ้านออกไปสู่ประตูรั้วจากประตูรั้วแนวรั้วฝั่งซ้ายยันฝั่งขวาออกไป1 เมตรด้วย น้ำมนต์เสาหลักเมือง นะครับจำไว้ให้ดีนะจำไว้ให้ดีนะดีมากๆอาจารย์ครับถ้าไม่มีเสาหลักเมืองที่อื่นได้ไหมครับได้นะครับได้ เป็นน้ำมนต์ที่อื่นก็ได้แต่มันต้องไม่ซ้ำกับน้ำมนต์ที่เรา พรมในวันที่1นะครับ แน่ๆในเสาหลักเมืองได้ นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปนะครับ หากทั้งปีดวงไม่ดีทั้งการเงินการงานสุขภาพ ห้ามกินอาหารที่มีเส้นวุ้นเส้นผัดหมี่หมี่ซั่วห้ามแตะนะครับเพราะมันจะโยงใยไปสู่ปีหน้าเอาแม่งซวยข้ามปีอีกนะครับสิ่งนี้ต้องเป๊ะนะครับสิ่งนี้ต้องเป๊ะนะครับ และสิ่งสุดท้ายสำหรับคนที่มีลูกอมเมฆสิทธิ์ คนไหนมีลูกอมเมฆสิทธิ์ลูกอมเมฆพัดลูกอมเมฆสิทธิ์ หลวงปู่ทับวัดอนงนะครับลูกอมเมฆพัดหลวงปู่เนียมวัดน้อยจะต้องเอามาล้างน้ำมนต์นะครับจะต้องเอามาล้างน้ำมนต์นะครับท่องนะโมพุทธายะ11 ครั้งนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะท่องไปในแล้วเราก็ลาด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 นะครับแค่นั้นเอง ไล่ อาการเจ็บป่วยสิ่งไม่ดีของไม่ดีเนี่ยให้ไปชีวิตเรา ส่วนมากเขาจะล้างหน้าบ้านล้างกลางแจ้งจำไว้นะครับล้างหน้าบ้านล้างกลางแจ้ง นี่ต้องให้เป๊ะต้องให้เป๊ะนะครับโอเคครับอ่ะต่อไปจะเป็นเรื่องของ สวดมนต์ข้ามปี เราต้องเตรียมตัวยังไงนะครับอันนี้เป็นช่วงที่2แล้วสวดมนต์ข้ามปีก็คือคืนที่31จะข้ามไปวันที่1มกรานะครับ1อาบน้ำใส่เสื้อใหม่นอนนะครับฉีดน้ำหอม ประทินผิววันนี้วันเดียวพระป่าพระบ้านไม่เกี่ยวพระป่าพระบ้านไม่เกี่ยวเพราะอะไรไหมครับคนโบราณเชื่อว่าเทวดาจะมาอวยชัย ประทานพร ในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอาบน้ำให้สะอาดนะครับใส่เสื้อใหม่นะครับแล้วก็ประทินผิวด้วยน้ำหอมหรือเครื่องปรุงอะไรก็แล้วแต่นะครับตามนี้เลยตามนี้เลยอาจารย์ทำทุกปี อาจารย์ทำทุกปีนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าทำเพื่อต้อนรับเทวดานะครับทำแบบนี้เลย ข้อต่อมานะครับ ก่อนจะสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยให้เอาถุงระฆังสมมุตินะสมมุติถุงระฆังสีขาวนะครับวางบนพานน้อยนะครับวางบนพานน้อย วางบนพานน้อยนะครับ แล้วก็ รอสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีเวลาไหนครับ 5 ทุ่ม 54ให้ลงเลข54 start up สวดเลยชินบัญชร ชินบัญชรนะครับสวดไปเรื่อยๆจนข้ามปีใหม่ให้ได้ยินเสียงเขาชัยโยแล้วก็จุดพลุแล้วค่อยหยุดเอาไว้นะครับจะกี่จบไม่ต้องนับสวดไปเรื่อยๆสวดของเราไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับไปเรื่อยๆเลย แล้วสิ่งสุดท้ายหลังจากสวัสดีปีใหม่เสร็จปั๊บเนี่ย เปิดไฟทั้งบ้านให้บ้านมีความสุขสว่างนะครับความสุขสว่างเนี่ยจะข้ามไปปีหน้าจะข้ามไปปีหน้าจำไว้นะครับชีวิตเราจะมีแต่แสงสุขสว่างสุขสวยนะครับจำไว้นะครับ วันที่31ย่างข้ามไปที่1ตอนกลางคืนเนี่ยตอนสวดมนต์ข้ามปีต้องเปิดไฟให้สว่างทั้งบ้านนะครับต้องสว่างทั้งบ้านจำไว้นะครับอันนี้สำคัญสำคัญนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงสุดท้ายเป็นวันที่1ปีใหม่นะปีใหม่อันนี้โอเป๊ะนะใครทำได้ทุกข้อก็มงคลชัยชีวิตไปใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราทำได้นะครับบางข้อ1พรมน้ำมนต์ ต้องคนละน้ำมนต์กับ เมื่อวาน มีที่ไหนบ้างครับวัดตูมอยุธยาวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยาวัดพนัญเชิงอยุธยา หรือวัดพระแก้ว นะครับสี่ที่นี้ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งผสมกันได้ไหมครับได้อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ผสมเลยน้ำมนต์วัดป่าพระยิ้มหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทาสหลวงพ่อรัตน์คือน้ำมนต์ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มาทางค้าขายอ่ะ เทวดามาทางค้าขายอาจารย์จะพรมกันทั้งปีเลยนะทุกปีเลยนะครับอาจารย์พรมนี้ตลอดนะครับอาจารย์สมมติว่าจะไปวัดหลวงพ่อเงินอาจารย์ก็เก็บหน่อยหลวงปู่สุขอาจารย์ก็เก็บหน่อยวันนี้อาจารย์ก็เก็บหน่อยเก็บหน่อยก่อนแล้วมามิกกันเอามาพรม ฉีดฟอกกี้เลย ฉีดแล้วท่องนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมตั้งแต่ชั้นบนลงชั้นล่างและจากตัวบ้านในบ้านออกนอกบ้านนอกบ้านแล้วจากรั้วด้านซ้ายไปด้านขวาอีก1 เมตรนี่คือมงคลชัยชีวิตนะครับ แต่ข้อห้ามของการฉีดน้ำมนต์คือ ห้ามฉีดใส่ พวงมาลัยรถ เพราะเขามีแม่ย่านาง รถจะเกิดอุบัติเหตุจำไว้นะ อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะครับ ข้อถัดมานะครับ เปลี่ยนผ้าเจ็ดสีให้ศาลพระภูมิ แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยน บริวารของท่านถ้าแตกหักนะครับก็เปลี่ยนปีใหม่กันนะครับ หลังจากนั้นถวายพวงมาลัยพระประธานศาลพระภูมินะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา เคารพนะครับที่มีพื้นที่วางนะครับไม่ใช่วางทุกอันนะครับโอ้อย่างมารอาจารย์เนี่ยก็ประมาณ เป็นร้อยอ่ะก็คงไม่ได้นะครับก็ถวายเอามงคลชัยชีวิต5พวง3พวง7พวงอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นเลขคี่กันจำไว้นะ นะครับ ข้อถัดมานะครับ ปล่อยปลา2ตัวส่วนมากอาจารย์จะเป็นปลาช่อนนะครับอาจารย์ไม่เอาปลาดุกเพราะว่าปลาดุกมันเหนื่อย มันอดทนสูงอะ ไม่เอา เหนื่อยมาทั้งปีคุณปล่อยปลาดุกไม่เอาปล่อยปลาช่อน ปล่อยปลาช่อนปล่อยปลาช่อนถ้ายิ่งมีอ้วนมีไข่ในท้องยิ่งดีปล่อยปลาช่อน2ตัวนะครับแล้วอนุโมทนาบุญให้ธาตุขันธ์ธาตุขันธ์อย่างเดียวนะห้ามอุทิศให้อย่างอื่นเทวดาเจ้าที่จะไม่เอาไม่เอาเจ้ากรรมนายเวรไม่เอาอนุโมทนาบุญให้ธาตุขันธ์2ตัวตัวแรกอนุโมทนาบุญให้แม่ตัวที่2อนุโมทนาบุญให้พ่อที่ท่านให้ธาตุขันธ์ลงมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับหลังจากนั้นทำบุญให้เทวดาแยก2ถุงเลยถุงแรก2ตัวอุทิศให้ธาตุขันธ์นะคือพ่อโมคือแม่ อ่ะนะคือแม่โมคือพ่อโทษทีนะครับอันนี้2ตัวแล้วนะครับ และหลังจากนั้น ทำบุญให้เทวดาประจำตัวเจ้าที่แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่อยเป็นเจ้ากรรมนายเวร คนค้าขายเขาปล่อยปลา5ตัว คนทำงานประจำเขาปล่อยปลา9ตัวตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้แต่ไหนๆทั้งทีนะครับซัดแม่งตัวใหญ่ๆเลย5ตัวนะครับสำหรับคนค้าขายนะครับอุทิศให้เทวดาประจำตัวพระภูมิเจ้าที่เจ้าคงคาลิแม่พระตรีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพพระคุณบิดามารดาทุกองค์พระคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์พระคุณญาติพี่น้องทุกองค์ บริวารของข้าพเจ้าทุกองค์ แล้วค่อยมาเป็นจิตผู้ทุกองค์เจ้ากรรมนายเวรทุกองค์ทั้งอยู่หน้าบ้านหน้าที่ทำงานสัมภเวสีทุกองค์ใครสีทองออกจากตัวข้าพเจ้าขอรับผลบุญนี้อย่าได้ผูกเวรจองกรรมกันอีกเลยสาธุสาธุสาธุเอ่ยแบบนี้นะครับเป๊ะๆเลยนะครับ ข้อถัดมาปีใหม่ เขาห้ามล้างจาน เขาห้ามทำความสะอาดบ้าน เขาห้ามทำงานหนัก ไม่ได้เพราะทั้งปีคุณจะต้องทำงานหนักเหนื่อยยากห้ามนะครับทำอะไรไหมครับปีใหม่ไปกินข้าวนอกบ้าน ให้เสมือนเรารวยเราจะได้รวยทั้งปี จำไว้นะครับมันเป็นอุปเทศจำไว้นะครับ อย่าลืมใส่เสื้อใหม่ด้วยออกนอกบ้านใส่เสื้อใหม่ซื้อไว้รอเลยซื้อไว้รอเลย1 มกรานะครับ ข้อถัดมานะครับ หากมีพระดีๆ พระบูชานะเช่ามาจากวัด รอขึ้นหิ้ง1 มกรา พร้อมถวายพวงมาลัยนะดาวเรืองก็ได้มะลิก็ได้นะครับเป็นวันดี ข้อถัดมา โอนตังทำบุญ ให้กับอรหันต์ในบ้าน โอนตังให้แม่กับพ่อ อย่าเพิ่งโอนให้วัดนะครับโอนให้แม่กับพ่อก่อนนะครับ พระพุทธเจ้าสอนนะครับพระพุทธเจ้าสอนหลวงปู่มั่นสอนนะครับว่า แม่กับพ่อนี่คือพระองค์แรก ครูองค์แรกของชีวิตเรา โอนให้แม่กับพ่อก่อนเป็นมงคลชัยชีวิตนะครับแล้วก็โอนไปที่วัดโอนไปมูลนิธิตามที่เราชอบอีกครั้งหนึ่ง โอนให้แม่กับพ่อจำไว้นะครับต้องโอนให้แม่กับพ่อมากกว่าวัดโอเคนะ คนเราจะไปเคารพอย่างอื่นมากกว่าแม่กับพ่อไม่ได้ต้องกตัญญูก่อนนะครับ สมมุตินะสมมุติ โอนเป็นแต๊ะเอียให้แม่กับพ่อแม่ 2,000 พ่อ 2,000 ส่วนวัด500 100นี่อันนี้มงคลชัยชีวิตจำไว้นะครับอย่าลืมที่มาของตนนะครับทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนนะครับเป็นมงคลชัยชีวิตอันสูงสุดนะครับสูงสุดเลยนะครับใครสอนให้เคารพสิ่งอื่นมากกว่าแม่พ่อสนั้นปลอม ปลอมโอเคนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่ากินวันนั้นเนี่ยอย่ากินของไม่มงคล อย่ากินมังคุดอย่ากินหน่อไม้อย่ากินหอยหอยคืออะไรหอยมันคือสัตว์ในตม ไม่เอามังคุดชีวิตคุดคูนะครับ หน่อไม้เนี่ยมันแทงมาจากดินไม่เอาไม่เอาไม่เอา และสุดท้ายปีใหม่ สิ่งนี้ห้ามเลย อย่าทะเลาะกับใคร อย่าด่าใครเพราะปีนั้นทั้งปี แม่งทั้งปีเลย <laughs> แต่เผลอพูดว่าแม่งมึงเนี่ยไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเพราะคนโบราณเขาพูดงี้มาตั้งแต่โบราณนะครับ มึงกูนี่ไม่ผิดแต่ห้ามด่าห้ามด่า ไอ้ อิบไว้อิบไว้อิบไว้ปีใหม่จำไว้นะอิบไว้ปีใหม่นะครับแล้วมงคลชัยชีวิตเนี่ย จะตามติดเราไปทั้งปีนะครับโอเคนะครับจำสิ่งที่อาจารย์พูดมาทำเป็นข้อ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 เอาให้เป๊ะอยากให้รวยอยากให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับโอเคครับสาธุครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ